สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขง่ายๆค่ะ วันนี้ดิฉันมีคำถามง่ายๆ อยากจะถามคุณผู้ฟังค่ะ วันนี้คุณยิ้มแล้วหรือยังคะ ไม่ใช่ยิ้มแบบต้องฝืน หรือยิ้มให้ใครเห็นนะคะ แต่เป็นรอยยิ้มเล็กๆ ที่มุมปาก ที่เรามอบให้กับตัวเองค่ะ ในแต่ละวันที่เราต้องวิ่งวุ่นกับงาน กับความรับผิดชอบมากมาย บางทีเราก็ลืมไปว่า ของขวัญที่ดีที่สุดที่เราให้ตัวเองได้ทุกวัน และให้ได้ฟรีๆ ก็คือรอยยิ้มนี่แหละค่ะ มันเหมือนการกดปุ่มรีเซ็ตเล็กๆ ให้กับสมอง บอกกับตัวเองว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ เรายังโอเคอยู่ ลองนึกถึงเรื่องเล็กๆ สักเรื่องสิคะ อาจจะเป็นข้อความดีๆ จากใครสักคน เสียงเพลงที่ชอบที่บังเอิญได้ยิน หรือแม้แต่รสชาติของกาแฟแก้วโปรดในตอนเช้า เจอแล้วใช่ไหมคะ ถ้ายิ้มออกแล้วก็ขอให้เก็บรอยยิ้มนั้นไว้กับตัวตลอดทั้งวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ